สวัสดีจ้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม234บารมีบอนสีสวยมาแล้วจ้าจะส่งไปรษณีย์1ต้น2ต้น50 บาทนะครับผม3ต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับสนใจโทรไลน์บนด้านล่างนี้เลยจ้า0649310997ไม้ทุกต้นอยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วนะครับพี่นี่เลยใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยจ้าเริ่มที่ต้นนี้ครับพี่ รักเอ่ยรักเอ่ยรักเอ่ยรักเลยก็แล้วกัน100 บาทจ้าสวยๆเลยครับผมต้นนี้ครับพี่รักเอ่ยจ้าและต้นนี้ ลิ้นมังกรไฟครับพี่สวยๆนี่เลยหน้าเขียวตัดแดงกระจายทั่วทั้งใบสวยๆจ้ะพี่ลิ้นมังกรไฟ150 บาทครับพี่ต้นนี้แดงตัดเขียวสวยฉ่ำครับผมและรักเอ่ยต้นที่2นะพี่เนาะสวยๆอ่ะนี่เลยรอดใหม่มาแล้วเช่นกันครับพี่100 บาทต้นที่2ครับพี่รักเอ่ย สวยๆครับพี่100ต้นที่2และนางรากสดอันนี้เป็นหน้าเขียวตัดแดงนะพี่สวยๆเนาะปลูกรวมฟอร์มกอไว้มี2ต้น ในกระถางนะพี่เนาะ100 บาทจ้ะนางรากสดนี่เลยจ้ะ2ต้นคู่ครับพี่2ต้นคู่ในกระถางสวยๆหน้าเขียวตัดแดงครับพี่ ด้านในมณียังไม่โดนครับพี่ขอฟอร์มไปสวยก่อนไวโอเลตแล้วกันครับพี่ต้นนี้ไม้ม่วงไม้ม่วงนี่แหละครับไวโอเลตใบกลมด่างสวยตอนนี้เขาจะเปิดด่างขาวก่อนนะพี่แล้วก็ตอนโตเขาจะเปิดหน้าด่างม่วงสวยๆเลยครับผม ไวโอเลตต้นนี้ขอ600 บาทจ้ะพี่ 5.5 นิ้วหน้าสวยๆใบใหม่ล่าสุดใบตรงกลางหน้ากล้องใบนี้ใบนี้เลยจ้ะไวโอเลตครับพี่นี่เลยกลมด่างสวยเลยครับผม ต้นนี้เทพบุตรใบกลมใบกลมครับพี่ใบกลม ป้ายม่วงครับพี่เนาะใบกลมด่างม่วงนี่เลยสวยๆครับพี่เทพบุตรสุดรอต้นนี้นี่เลยจ้ะสวยๆใบกลมบล็อก150 บาทจ้าใบกลมด่างม่วงนะพี่เนาะกระดูกม่วงด่างม่วงตัดพื้นใบเขียวและน้องโวเคโนฟอร์มสวยไซส์ใหญ่เลยครับพี่เอา100 บาทจ้ะนี่เลยหลอดใหม่มาแล้วด่างสวยด่างแจ่มโวเคโนครับพี่100 เดียว100 เดียวครับพี่นี่เลยเนาะสวยๆแล้วก็มีนารี ครับพี่นารีบูรพาหน้าชมพูตัดเขียวสวยๆครับพี่อันนี้ เดี๋ยวผมดูก่อนโอเค2ต้นครับพี่กระถางนี้มี2ต้นในกระถางนารีบูรพา100 บาทครับพี่ได้ไป2ต้นสวยๆจ้ะและต้นนี้ฮกหลงนี่เลยบอนเก่าครับพี่เก่าเก่าเก่าแต่เก่าครับพี่นี่เลยเก่าอมตะฮกหลงกัดสีแล้วนะพี่เนาะกัดสีแล้วกัดชมพูแล้วก็เป็นพื้นเขียวกัดชมพูแล้วก็จะกัดทั่วทั้งใบสวยมากมี2ต้นนะพี่2ต้นเช่นกัน2ต้นคู่ในกระถางฮกหลง100 บาทจ้าฮกหลงครับพี่100 เดียวในกระ2ต้น2ต้น100 เดียว2ต้นในกระถางครับพี่แป๊บนึงแผ่นสะดุดครับพี่แผ่นสะดุด <laughs> หนุมานตัว9ครับผมนี่เลยจ้ากระดูกชมพูตัดพื้นเขียวสวยๆครับพี่100 บาทหนุมานตัว9 5.5 นิ้วหลอดใหม่มาแล้วครับพี่ นี่เลยแล้วก็มีซันเซ็ตนะครับพี่มาหลงอีกแล้วหลง Sunset Sky ครับพี่นึกว่าหมดรุ่นไปแล้วอ่ะมีต้นนี้ไซส์นี้หน้านี้ด่างสวยๆครับพี่ส้มเหลืองป้ายตัด น้ำตาลนะจ๊ะ200 บาทครับพี่ Sunset Sky หลอดใหม่มาแล้วครับพี่ต้นนี้สวยสวยเลยจ้ะอ่ะและด้านใน ศิราจักรพรรดิเดี๋ยวผมขออนุญาตครับพี่จัดอึบเอื้อมก่อนน้องอยู่ด้านในสุดเลย น้องอยู่ด้านในสุดเลยเนาะนี่เลยศิราจักรพรรดิปาติโทหน้าสวยแจ่มจัดครับพี่นี่เลยเขียวตัดแดงใบนี้ใบใหม่ล่าสุดครับพี่ศิรา จักรพรรดิต้นนี้ออก300 บาทครับพี่สวยสวยครับพี่ไม้อีกหนึ่งต้นทรงใบแบบว่าออกป้อมป้อมมนมนนะพี่เนาะนี่เลยจะเป็นพื้นแดงแล้วก็มีอันนี้มีความตัดเขียวครับพี่ใบใหม่ล่าสุดนะศิราจักรพรรดิ300 บาทครับพี่สวยจัดนี่เลยประหลัดไม่ต้องบอกผมบอกให้เองงั้นแนวต้นนี้ดาริกาครับพี่ดาริกาด่างสวยสวยเลยด่างสวยๆนี่เลยดาริกาครับพี่นี่ไม้ด่างขาวตัดชมพูนะพี่เนาะพื้นเขียวสวยๆแจ่มๆดา ริกาครับพี่200 บาทจ้ะ 5.5 นิ้วเช่นกันใบใหม่ล่าสุดใบตรงกลางนี้เลยจ้ะ ดาริกาสวยหวาน ฉ่ำครับพี่มาด้านนี้ครับพี่ ด้านนี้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 เศรษฐี เศรษฐีเศรษฐีเศรษฐีเงินล้านครับพี่เศรษฐีเงินล้านนี่เลยนี่เลยสวยสวยหลอดใหม่มาแล้วครับพี่ฟูกำลังล้น 5.5 100 บาทจ้ะหน้าแดงๆครับพี่จะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนนั้นแนวเศรษฐีเงินล้าน100 บาท สวยๆจ้ะและนางรากสดครับพี่หน้าเขียวตัดแดงนี่เลย2ต้นคู่ในกระถางนะพี่เนาะ100 บาทเช่นกันจ้ะนางรากสดอันนี้เป็นต้นที่2แล้วกันเนาะนางรากสด100 บาท กระถางที่2ครับพี่ต้นที่2สวยๆเลยครับผมแล้วก็ ด้านนี้มหาไซครับพี่หรือมหาชัยนั่นแหละพี่หน้าเขียวตัดแดงสวยๆมหาชัย100 เดียวจ้า100 บาท หน้าสวยๆมหาชัยและป้ายแดงติดกันด้านข้างนี้ครับพี่หน้าชายชนชายชน ชายชนเดี๋ยวยกให้ดูครับพี่นี่เลยหอมนี้หน้าสวยๆครับพี่แดงแป๊ดแดงแป๊ดจ้ะชายชน100 เดียวครับผม100 บาทชายชนล้นล้น 5.5 ครับพี่ต้นใหญ่ๆสวยๆเลยแล้วก็มีกวนอิมครับพี่กวนอิม นี่เลยไม้สวยขาวสะอาดเหมือนอาบน้ำวันละ 7-8 รอบครับพี่มี2ต้นในกระถางกวนอิมนะครับพี่เนาะกวนอิมบอนเก่าบอนเก่า100 บาทจ้ะใครแบบชอบแบบไม้สวยขาวสะอาดต้นนี้จากกวนอิม2ต้นคู่นะพี่มี2ต้นในกระถางครับพี่100 เดียวจ้า ลิ้นมังกรไฟครับพี่ต้นนี้หน้าแดงสวยๆอ่ะผมขึ้นไปแล้วก่อนหน้านี้ต้นหนึ่งต้นหนึ่งนะพี่นะต้นนี้ลิ้นมังกรไฟ150 บาทต้นที่2ครับพี่นี่เลยหน้าแดงตัดพื้นเขียวสวยๆซ้ำๆครับพี่หลอดใหม่ใบนี้ล่าสุดครับพี่หลอดใหม่มาแล้ว150 บาทต้นที่2ครับผมลิ้นมังกรไฟและใบกลมนี่เลยใบกลมรูปงามนามเพาะครับพี่เรียกทรัพย์ พี่ของ ชื่อแบบนี้ต้องมีติดบ้านหันแนวใบกลมๆสวยๆครับพี่หลอดใหม่มาแล้วเรียกทรัพย์100 บาทจ้าใบกลมบล็อก5.5 นิ้วนะครับพี่นี่เลยหลอดใหม่มาแล้วนี่ใบเบี้ยใบล่างครับพี่กลมๆตั้งแต่เกิดครับพี่โผล่หน้ามาร้องอูเวอูเวก็กลมเลย <laughs> ต้นนี้ศิราหุ้มทองไม้สวยพันหน้าอันนี้เป็นหน้าด่างแบบว่าออกชมพูนะพี่ชมพูชมพูครับพี่ใบนี้ด่างสวยฮาร์ปเคิงฮาร์ปเคิงนี่เลยมีความขาวเม็ดขาวตัดกระจายนะพี่เนาะศิรา หุ้มทองหลอดใหม่มาแล้วจ้ะพี่200 บาทจ้ะพี่นี่เลยสวยครับพี่ศิลาไม่ว่าจะหน้าไหนผมว่าเก็บได้เก็บเลยเพราะผมก็เก็บแทบทุกหน้านะพี่ศิลาเนาะแล้วก็ผ่ามาแม่นึงนี่คือไม่ซ้ำหน้าศิลาหน้าเขาจะแบบไปหลากหลายมากนะครับพี่เนาะต้นนี้ครับผม เทวาจ้าไม้เหลืองเดี๋ยวเรายกมาก่อนเดี๋ยวให้หมุนให้ดูด้านนี้ครับพี่ต้องมุมนี้ต้องมุมนี้ต้องมุมนี้เท่านั้น เทวาอภิรักษ์ไม้เหลืองด่างเหลืองสวยๆครับพี่ตอนโตมีดำตัดด้วยสวยๆอันนี้ขอบใบนี่เลยขอบใบไล่แดงนะพี่เนาะ เขียวด่างเหลืองขอบใบแดง200 บาทครับพี่เทวาอภิรักษ์ครับพี่สวยๆ 5.5 นิ้วเส้นกันจ้ะอ่ะวางก่อนด้านในด้านในครับพี่ชิดในเลยชิดในครับพี่นี่เลยพันท้ายนรสิงห์ครับพี่กัดสีมาแล้วเรียบร้อยแบบนี้แบบนี้ครับพี่นี่เลยเริ่มกัดสีความสวยเริ่มมา 5.5 นิ้วต้นใหญ่ไซส์โตครับพี่พันท้ายนรสิงห์100 บาทจ้าสวยๆไม้กัดสีครับพี่เนาะไม้กัดสีสวยเริ่มกัดมาแล้วแล้วก็มณีร้อมเพชรสวยเด็ดตลอดกาลอันนี้เป็นหน้าแผงครับพี่ ชมพูชมพูครับพี่นี่เลยแก้มชมพูออกตอง100 บาทครับพี่หน้าหวานด่างขาวตัดชมพูพื้นเขียวมณีร้อมเพชรแผงร้อยเดียวครับ เรนูนครชื่อนี้ช่างมีมนต์ขลังหันแนวต้นนี้ครับพี่ด่างสวยๆกว่าจะได้มาแต่ละต้นครับพี่นี่เลยนานทีปีหนผมได้อ่ะผมแบ่งต้นนี้ต้นหนึ่งเพราะต้นอื่นยังไม่เข้าตากรรมการครับพี่ต้นนี้สวยแล้วเรนูนครครับพี่นี่เลยหน้าด่างสวยๆจ้ะ200 บาทครับพี่ 5.5 นิ้วใบใหม่ล่าสุดใบนี้ใบนี้ครับพี่นี่เลยด่างสวยฮาร์ปครึ่งครับพี่นี่เลยเม็ดแดงแจ่มๆเรนู นครครับผม200 บาทครับพี่สวยๆและต้นนี้ลูกไม้ใบกลมครับพี่ไม่มีสะโพกครับพี่โตมาแบบว่าขึ้นจากก้านมาขึ้นใบและกลมเลยครับพี่พี่ดูเห็นไหมกลมสะโพกไม่มีครับพี่กลมบล็อกเลยนี่เลยน้องก้อยเรียกว่าอะไรนะน้องผักกาดใช่ไหมสีเขาออกเขียวๆเหมือนผักกาดนะพี่เนาะเป็นไม้เป็นลูกไม้ใบกลมไม่มีสะโพกด่างนะพี่เนาะลูกไม้ใบกลมด่างไม่มีสะโพกแบบนี้นี้จ้ะสวยๆต้นแม่ครับพี่นี่เลยสวยมากต้นนี้ครับพี่แบ่งต้นนี้จ้ะ500 บาทหลอดใหม่มาแล้วครับพี่ลูกไม้ใบกลมด่างไม่มีสะโพกครับพี่สวยแบบสวยกลมบล็อกจะ500 บาท 5.5 นิ้วสวยๆเลยครับพี่ต้นนี้ใกล้ รีบเก็บนะพี่จำนวนน้อยเนี่ยนะครับผมน่าจะเหลือต้นนี้แหละเพราะว่าที่ผ่ามาก็ ไม่ด่างเราก็จะไม่อัพไม่ขึ้นนะพี่นะเหลือต้นนี้ต้นเดียวแล้วตอนนี้นะครับพี่ตอนนี้นะรุ่นหลังก็ไม่รู้จะได้ด่างมาสักกี่ต้นนะพี่เนาะต้นนี้บอนกาบด่างครับพี่1ใน12ราศีสวยๆต้นนี้ราศีกรกฎพี่ๆท่านใดที่ไม่ได้เกิดราศีกรกฎก็เลี้ยงได้นะครับผมแนวอาด่างสวยๆครับพี่แข้งเครื่องด่างหมดครับผมราศีกรกฎครับพี่200 บาทจ้ะสวยๆงามๆนี่เลยตามท้องเรื่องจ้า ทับทิมทองครับพี่ด่างสวยต้นใหญ่เลย 5.5 นิ้วอ่ะน้องยกให้ดูครับพี่นี่เลยใบใหม่ล่าสุดใบนี้นะครับพี่ด้านข้างจ้ะนี่เลยทับทิมทองใหญ่แล้วใหญ่แล้วด่างสวย100 บาทครับพี่สวยๆแจ่มๆทับทิมทองและมณีร้อมเพชรขึ้นไปก่อนอันนี้เป็นหน้าแผงนะพี่เนาะอันนี้เป็นหน้าดั้งเดิมครับพี่นี่เลยหน้าด่างชมพูชมพูจะใบใหม่ล่าสุดเปิดสวยแจ่มว้าวครับพี่มณีร้อมเพชรนี่จ้ะ100 บาทอันนี้เป็นหน้าดั้งเดิมนะพี่แจ้งน้องก้อยได้นะครับว่าจะเอาหน้าแผงหรือหน้าเดิมนะพี่เนาะมณีล้อมเพชร100 บาทเท่ากัน สวยๆครับผมมาทางหน้านี้ครับพี่ เดือนตับเดือนตับเดือนอ่ะเดือนสิงหาคมครับพี่สายใบกลมต้นนี้เลยจะใบกลมบล็อกกัดเม็ดชมพูเข้มนะพี่ เดือนสิงหาคม <laughs> จะราศีสิงหาแล้วเดือนสิงหาคมครับพี่สิงหาคมเนาะ200 บาทจ้ะใบกลมสวยๆกัดเม็ดจมูกแจ่มแจ่มแบบนี้ครับพี่สายใบกลม 5.5 นิ้วจัดไปจ้ะต้นนี้เนาะอาจและด้านนี้ปล่อยไซส์ ใหญ่ไซส์ใหญ่ครับพี่มาไซส์ใหญ่นี่เลยป้ายสวยชมพูเข้มปัดแจ่มแจ่มครับพี่ต้นนี้เลยครับผมอนันตการนะพี่ไซส์ใหญ่นี่จากกระถาง5.5 นิ้ว 5.5 นิ้วสวยๆครับพี่ฟอร์มนี้นี่เลยจ้ะ600 บาทครับพี่ใบใหม่ล่าสุดใบนี้ครับพี่อนันตการนะครับผมนี่เลยจ้าชมพูเข้มมากครับเป็นพื้นเขียวนะพี่เนาะอันนี้นี่คือด่างเยอะเลยนะด่างเยอะนี่คือชมพูนี่คือแบบความด่างนะพี่เนาะเขาเป็นไม้พื้นเขียวด่างชมพูจ้ะอนันตการ600 บาทครับพี่สวยๆ ไซส์ใหญ่จ้ะแจ่มแจ่มเอาวางก่อนไม้ใบกลมไม้ใหม่ครับพี่ต้นนี้ด่างสวยเหลืองส้มแดงครับพี่นี่เลยตัดพื้นป้ายน้ำตาลหลอดใหม่มาแล้วทองอัฐชาติครับพี่สวยสวยจ้ะ 5.5 นิ้วทองอัฐชาติ900 บาทจ้ะแจ่มแจ่มต้นนี้ครับพี่หลอดใหม่มาแล้วหลอดกลางนี่คือว้าวเลยหลอดด่างครับพี่หลอดด่างเด้อด่างเด้อทองอัฐชาติครับพี่ สวยๆไม้ใหม่ไม้แรครับผม ลูกไม้ด่างทรงใบสวยๆครับพี่นี่เลยด่างงามๆแบบนี้แบบนี้จ้ะพี่ด่างแล้วก็มีเม็ดแดงตัดนะพี่ขอบใบไร่แดงครับพี่ขอบใบไร่แดงใบใหม่ล่าสุดใบนี้ครับพี่นี่เลยจ้ะลูกไม้ด่างทรงใบสวยต้นนี้ขอ200 บาทครับพี่แจมๆ 5.5 นิ้ว 5.5 นิ้วสวยๆนี่เลยจ้ะ200 บาทงามๆและนี่ครับพี่ถ้าใครจำได้ทองหล่อที่ผมเคยขึ้นไปก่อนหน้านี้หน้านู้นหน้านู้นไม่หน้านี้หน้านู้นที่บอกว่า ใบบิดแบบนี้ครับพี่เนาะใบบิดใบม้วนทุกใบตอนนี้น้องกลับตัวกลับใจ <laughs> กลับตัวกลับใจกลายมาเป็นใบปกติแล้วครับพี่แต่นี่เลยเนาะ สองใบล่าสุดใบปกติแล้วอันนี้คือใบเดิมนะพี่เนาะที่ผมให้ดูตอนหน้านู้นก็คือน้องจะบิดบิดห่อห่อทุกใบผมก็ไม่เข้าใจอาการเหมือนกันแล้วก็เป็นต้นเดียวด้วยนะต้นอื่นไม่เป็นนะพี่เนาะเป็นแค่ต้นนี้แต่ตอนนี้คือใบกลับมาปกติแล้วอ่ะต้นนี้แบ่งครับพี่ท้องรอใครที่ชอบไม้แบบว่าทรงใบแปลกๆแบบนี้แล้วก็แต่ใบนี้คือกลับมานะพี่เนาะ200 บาทแล้วกันครับพี่ต้นนี้ท้องรอจ้ะพี่รอแบบแปลกๆแหวกแนวไม่เหมือนใครแน่นอนจ้ะพี่อ่ะ200 บาทนะนี่ใบดั้งเดิมนะพี่เนาะอันนี้ใบเก่าใบเก่าห่อๆอยู่เลยเนาะจัดไปอ่ะ ด้านนี้หนุมานตัว9ครับพี่100 บาทต้นที่2ผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งแล้วกันนี่เนาะนี่จ้ะฟอร์มใหญ่ๆเลย 5.5 นิ้วล้นๆครับพี่หน้าชมพูชมพูหวานๆครับพี่ตัดเขียว100 บาทต้นที่2หนุมานตัว9น้องออฟสวยครับพี่ออฟติมัสครับพี่นี่เลยหน้าแดงๆเหลืองๆตัดความพื้นใบป้ายเขียวตัดนะพี่เนาะออฟติมัสใหญ่ล้น 5.5 ครับพี่หน้าสวยด้านข้างจากหลอดใหม่มาแล้วนี่เลยสวยโตไวออฟติมัสใหญ่ๆ350 บาทครับพี่สวยฉ่ำเลยเนาะแล้วก็มีรัตนะรุ่งเรืองด้านข้างนี้ด่างสวยจ้ะพี่นี่เลยรุ่งเรืองจากใบใหม่ล่าสุดด่างฮับเคิงฮับเคิงนะพี่รัตนะรุ่งเรืองร้อยเดียวพอครับพี่100 บาทด่างสวยๆใบใหม่เปิดหน้าด่างฮาร์ปครึ่งจ้า ฟอร์มใหญ่ต้นโตครับพี่เปิดหน้าด่างเหลืองสวยมาแล้วเริ่มกัดเม็ดมาแล้วแจ่มๆแบบนี้เช่นกันครับพี่เม็ดชมพูหวานๆเนาะนี่เลยจ้ะเสือเพ่นครับพี่ต้นนี้เสือเพ่นนี่ผมมือโอบไปดูเลยนะ จริงๆว่าเลี้ยงมาสักพักก็เลยพี่แต่รอน้องเปิดหน้าสวยแบบนี้แบบนี้นะพี่เนาะเสือเพ่นผมยกให้ดูครับพี่ 5.5 นิ้วด้านข้างใบใหม่ล่าสุดครับพี่ใบนี้นี่เลยใบรองครับพี่เหลืองแจ่มด้านข้างจ้ะไซส์ใหญ่ต้นโต500 บาทครับพี่เสือเพ่นสวยๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆอันแนวด่างเหลืองสวยแจ่มเสือเพ่นครับพี่ฝากไว้ด้วยไม้สวยน่าเก็บอีกหนึ่งต้นจากงามๆเลยด้านหลังนี้ลูกไม้ครับพี่เป็นลูกไม้ด่างลูกไม้ด่างเม็ดแดงครับพี่นี่เลยเม็ดแดงเข้มๆครับผมหลอดใหม่มาแล้วออกเหลืองๆนะพี่เนาะหลอดใหม่ออกเหลืองๆลูกไม้ด่างเม็ดแดงสวยๆครับพี่300 บาท 5.5 นิ้วครับพี่ฟอร์มใหญ่ไซส์โตล้นกระถางเส้นกันจากนี่เลยหลอดใหม่โอ้โหเอ้ยอย่าพูดดังนะพี่อย่าพูดดังเดี๋ยวน้องได้ยินเพราะน้องมีหูใต้ใบฮะแนวนี้เลยจ้ะมีหูใต้ใบมีหูใต้ใบด้วยด่างสวยๆครับพี่ลูกไม้ด่างเม็ดแดงและด้านนี้ลูกไม้ด่างแดงครับพี่แดงเข้มจะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนฮันแนวแดงเข้มเข้มปัดเลยครับพี่แดงเข้มที่จริงใจ สวยๆครับพี่แดงก้านกระแดงนะพี่ก้านกระแดงนะ300 บาทครับพี่ลูกไม้ด่างแดงเข้มๆแดงยันก้านครับพี่สวยๆเข้มๆแบบนี้จัดไปจะมีต้นเดียวครับผมและซับรุ่งโรจน์ครับพี่หน้าหวานกันหน่อยหน้าหวานน้ำตาลชิดซ้ายซับรุ่งโรจน์ครับพี่ซับรุ่งโรจน์สวยๆ200 บาทต้นที่1นะครับพี่ 5.5 นิ้วเช่นกันจ้ะนี่เลยชมพูสวยหวานฉ่ำซับรุ่งโรจน์ครับพี่สวยหวานรูปงามนามเพาะซับรุ่งโรจน์ 200 บาทต้นที่2ครับพี่ต้นที่2เนาะหลอดใหม่กำลังสีกลางครับพี่หลอดใหม่อยู่ตรงกลางจ้ะนี่เลยนี่เลยเพิ่งมา200 บาทต้นที่2ซับรุ่งโรจน์ครับพี่ด้านนี้ปีศาจแดงอ่ะใบกลางแล้วครับพี่บอกแล้วว่าน้องด่าง ด่างสวยแจ่มปีศาจแดงแผงลูกตาลครับพี่นี่เลยใบใหม่ครับพี่ด่างทั้งซ้ายและด่างทั้งขวาครับพี่นี่เลยด่างหน้าด่างหลังด่างพร้อมกันจัดไปจ้ะปีศาจแดงแผงลูกตาลครับพี่ 1,000 บาท 5.5 นิ้วครับพี่อันนี้คือหน้าดั้งเดิมนะหน้าด่างแบบว่าชมพูเข้มอมแดงนะพี่ original ครับพี่ทรงลูกตาลใบลูกตาลสวยๆเลยจ้า แดงตัดเขียวสวยสว่างครับพี่น้องเรกาซี่สวยขยี้ใจอันนี้ฟอร์มใหญ่ครับพี่ลงกระถาง8ยังไม่อยู่ผมบอกเลยลงกระถาง10ได้เลยแต่อันนี้น้องอยู่ในกระถาง 5.5 นะพี่แต่คือไซส์ใหญ่ไม้มีหัวแล้วไซส์ใหญ่แม่พันธุ์แล้วแหละเนาะอ่ะงามๆเลยครับพี่สวยๆเรกาซี่สวยขยี้ใจ250 บาทต้นที่1ครับพี่ใหญ่ล้นจัดมองไม่เห็นกระถางแล้วตอนนี้หลอดใหม่ก็มาแล้วครับพี่นี่เลยเขียวแดงม้วนต้วนออกมาเลยจ้ะ250 บาทต้นที่1เนาะเรกาซี่ครับพี่ใหญ่ๆสวยๆใบแน่นๆแบบนี้แบบนี้จ้ะนี่เลยปื้ยสวยเกินครับผมอ่ะเรกาซี่ สวยๆต้นที่2ครับพี่ต้นที่2เนาะนี่เลยเขียวแดงสว่างฟอร์มใหญ่ไซส์เดียวกันครับพี่เนาะปลูกมาพร้อมกันไล่ๆกันห่างกันประมาณสัก 4-5 วินาทีจากการจับลงกระถางอ่ะ250 บาทต้นที่2ครับพี่เลกาซี่สวยๆอีกสักหนึ่งต้นงามๆข้างกันนี้ครับพี่นี่เลยเหมาได้เหมาได้ขึ้นเดี๋ยว1 2 3อ่ะเลกาซี่250 บาทต้นที่3ครับพี่ต้นนี้นี่เลยจ้ะสวยๆ250 บาทต้นที่3ใบใหม่ล่าสุดเป็นไงแล้วครับพี่นี่ใบใหม่สุดจัดครับพี่เขียวเยอะๆแดงน้อยๆครับพี่ตัดกันสวยสว่างมากอาเลกาซี่250 บาทต้นที่3จ้า ไม้ด่างเหลืองต้นนี้ครับพี่ด่างเหลืองสวยๆชื่อว่าทุ่งรวงทองครับผมเป็นไม้เปิดหน้าด่างเหลืองแบบนี้แบบนี้เนาะแล้วเขาจะมีเม็ดสีกัดมาในช่วงวัยเริ่มตอนโตนะพี่เนาะนี่เลยตอนนี้คือขอให้ด่างเหลืองแบบนี้ก่อนนี่เลยด่างเหลืองแบบนี้คือโอเคแล้วไม่หลุดด่างครับพี่ด่างสวยมาแล้วเดี๋ยวเม็ดสีมาแน่แม่จ๋าในตอนโตนะพี่คล้ายๆพวกสีเลือกงานพี่เพราะว่าเม็ดสีเขามาชัวร์อยู่ 100% อยู่แล้วเนาะขอให้ด่างมาก่อนอ่ะทุ่งรวงทองสวยๆครับผม200 บาทจ้า 5.5 นิ้วงามๆอ่ะต้นที่1ครับพี่ต้นที่1เนาะทุ่งรวงทอง200 บาทต้นที่1ทุ่งรวงทองสวยๆครับพี่200 บาทต้นที่2จ้านี่เลยใบไม่ล่าสุดครับพี่หลอดใหม่นี่เลยเหลืองตัดเขียวงามๆออกมาเลยครับพี่200 บาทต้นที่2เนาะทุ่งรวงทองจ้ะและไม้เหลืองอีกหนึ่งต้นครับพี่ใบออกแบบว่ากลมๆครับพี่กลมๆมนๆนะพี่เนาะชื่อว่ามหาราณีจ้าด่างสวยๆครับพี่ออกขาวอมเหลืองนะพี่แล้วตอนโตนี่คือเปิดเหลืองเข้มครับพี่มีเม็ดตัดมาด้วยเนาะอ่ะหลอดใหม่ล่าสุดครับพี่เป็นไงเขียวตัดด่างเหลืองออกมาเลยครับพี่มหาราณี400 บาทครับพี่สวยๆด่างแบบว่าแจ่มโบ๊ะแจ่มโบ๊ะครับพี่นี่เลยจ้ะมหาราณีไม้สวยฝากไว้ด้วยครับผมและอีกหนึ่งต้น ต้นนี้ครับพี่นี่เลย เศรษฐีมณีแดงน้องชื่อว่าเศรษฐีมณีแดงนะพี่นี่จะด่างแบบว่าออกแบบว่าอมชมพูเข้มๆไปทางอมแดงนะพี่นะพื้นใบคือเขียวนะพี่เนาะแล้วก็จะมีความออกมิ้นท์ตัดมาด้วยครับพี่นี่จะเศรษฐีมณีแดงตอนโตมาคือสวยจึ้งมากครับพี่ 5.5 นิ้วหลอดใหม่นี่เลยขึ้นมาแล้วครับพี่กลางมาแล้วนิดนึงสวยๆจ้ะเศรษฐี มณีแดง500 บาทครับพี่สวยสวยครับพี่เพิ่งปล่อยคลิปนี้คลิปแรกของผมแล้วกันครับพี่ผ่ามาก็ได้มาไม่พอ10 ชิ้นครับพี่เนาะเศรษฐีมณีแดงสวยๆจ้ะต้นนี้ถัดมาเป็นไม้ใบ กลมไม้ใบกลมต้นนี้ครับพี่ใบกลมบล็อกนี่เลยครับพี่เป็นลูกไม้ครับพี่ลูกไม้ใบกลมครับพี่นี่เลยด่างแบบว่าด่างแดงป้ายแดงตัดจากขอบใบเข้ามาครับพี่นี่เลยกลมกว่านี้มีอีกไหมไม่มีครับพี่เหลือต้นเดียวแล้วลูกไม้ใบกลมครับพี่500 บาทจ้ะนี่เลยกลมจริงๆครับพี่นี่เลยนี่เลย ปุ๊บเนี่ยสวยๆจ้ะลูกไม้ใบกลมใบแดง500 บาทสวยๆจ้า ทิ้งท้ายกันตรงนี้ครับพี่กับไม้หัวไซส์แม่พันธุ์มีหน่อแล้วเรียบร้อยกับตัวนี้ชื่อว่ากิจปราบศัตรูพ่ายนะพี่เป็นไม้ดำแดงตัดกันสวยๆครับพี่นี่เลยมีเขียวแซมมานิดๆนะสวยๆครับพี่กิจปราบศัตรูพ่ายไม้ใหญ่ครับพี่กระถาง 5.5 นิ้วแต่คือน้องมีหน่อแล้วนะพี่เนาะเดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้3ต้นมีหน่อแล้วทุกต้นมีหน่อแล้วทั้ง3กระถางครับพี่นี่เลยจ้ะเป็นไม้แบบว่ามีหัวพร้อมผ่าแล้วกันหรือว่าถ้าไม่ผ่าก็เอาไปลงกอแบบว่าปล่อยหน่อเขาใหญ่คู่แม่สวยๆครับพี่อากิจปราบศัตรูพ่าย250 บาทครับพี่ต้นที่1ต้นที่1นะพี่เนาะต้นนี้เดี๋ยวยกว่าไซส์ประมาณนี้ครับพี่นี่เลยจ้ะกิจปราบศัตรูพ่ายครับพี่มีหน่อแล้วใบนี่คือดำปึ๊ดครับพี่นี่เลยสวยๆครับพี่ดำตัดแดง250 บาทต้นที่1ครับพี่ต้นที่1กิจปราบศัตรูพ่ายสวยๆไซส์ใหญ่ครับพี่ต้นนี้ต้นที่2ครับพี่กิจปราบศัตรูพ่ายต้นที่2มีหน่อแล้วเช่นกันเช่นกันจ้ะนี่เลยครับพี่ดำแดงเข้มปัดนี่หน่อครับพี่ หน่อ250 บาทต้นที่2ครับพี่แล้วก็กิจปราบศัตรูพ่ายต้นนี้ครับพี่ต้นที่3ครับพี่1 2 3เลือกได้เลยจ้ะอันนี้ก็ดำแดงครับพี่นี่เลยสวยๆใบใหม่มีความเขียวแทรกมาด้วยครับพี่ดำแดงเขียวก้านนี่คือ ดำเข้มปัดครับพี่มีหน่อแล้วเหมือนกันครับพี่เนาะทั้งสามกระถางมีหน่อทุกกระถางครับพี่มีหน่อทุกกระถางกิจปราบศัตรูพ่าย250 บาท ต้นที่3จ้ะเลือกได้เลยจ้า คลิปนี้ก็ประมาณนี้ได้พี่เนาะนึกถึงบอนสีสวยนึกถึง234บารมีบอนสวัสดีครับ